ไม่อยากถ่ายรูปกับวง พยายามหลีกเลี่ยง พยายามแบบถ่ายให้น้อยที่สุดอะ
ปัญหาเรื่องถุงใต้ตาของคุณเท็ดดี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างชัดเจนเนาะ หลังจากที่หมอทำเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะคะ ก็จะเห็นว่าปัญหาถุงใต้ตาดีขึ้นนะคะ แล้วก็ใบหน้าที่มีความตกความหย่อนคล้อยลงก็ถูกยกกระชับขึ้น
ก็รู้สึกดีใจนะ เอ้ย หน้าเราเด็กลงเยอะเลย เหมือนกับว่า V Square เนี่ยเป็น Time Machine ให้เรา Rock and Roll สวัสดีครับ ผมป๋าเท็ดดี้ Power Pat นะครับ บางคนก็รู้จักว่าเท็ดดี้ไอเฟลแล้วก็รู้จักในนามของเท็ดดี้โลโซ บางคนก็อาจจะเคยเห็นอยู่กับวงโซคู เพราะว่าผมเป็นคนปั้นวงโซคูเหมือนกันแพท Power Pat นักร้องนำเนี่ย1 ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ยังหน้าตาเขาก็ไม่ใสปิ๊งแบบนี้ ผมก็เห็นพัฒนาการของหน้าตาเขาถุงใต้ตาที่เขาเคยมีก็ไม่มีแล้ว ผมก็เฮ้ยแพท ป๋าอยากทำบ้างอะผมอยากจะลดอายุตัวเองลงมา จากอายุ 53 อยากจะให้ดูย้อนกลับไปสัก 10 ปี 20 ปี อยากปรึกษาเรื่องถุงใต้ตา เพราะว่ามันทำให้เราดูอายุเยอะ แล้วเราต้องเล่นดนตรีกับเด็กๆ เราอยากจะทำให้เราดูกลมกลืนไปกับเด็ก
ปัญหาเรื่องถุงใต้ตาของคุณเท็ดดี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างชัดเจนเนาะซึ่งในวันนี้หมอจะใช้ตัว hyaluronic acid เป็นประเภทของฟิลเลอร์ซึ่งสลายได้หมด 100% หมอก็จะใช้ support ในชั้นกระดูกเติมเต็มในส่วนกระดูกที่เริ่มทรุดตัวลง หลังจากนั้นก็จะช่วยในการพยุงตัวเอ็นยึดระหว่างชั้นกระดูกค้ำเอ็นตัวนี้ให้มีความตึงมากขึ้นนะคะ ก็จะช่วยพยุงถุงใต้ตาให้ยกระดับขึ้นมาได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะใช้โมเลกุลเล็กเป็นชั้นตื้นวางไว้ในชั้นไขมัน แต่ว่าก่อนทำหัตถการฟิลเลอร์เนี่ยหมอจะใช้ เป็น HIFU แต่ว่าเป็น HIFU แบบ Advanced HIFU ก็คือเป็นแบบ Macro Focus นะคะ คือพลังงานเขาจะเสถียรกว่า HIFU ปกติ ตัวนี้ก็จะช่วยดูแลในชั้น SMAS ช่วยยกผิวให้มีความตึงกระชับขึ้น หลังจากที่หมอทำเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะคะ ก็จะเห็นว่าปัญหาถุงใต้ตาดีขึ้นนะคะ แล้วก็ใบหน้าที่มีความตกความหย่อนคล้อยลงก็ถูกยกกระชับขึ้นทำให้ความเด่นของบริเวณร่องแก้มก็โดยรวมดูดีขึ้นด้วยนะคะ
การที่มา V Square เป็นการทำหัตถการ ครั้งแรกก็รู้สึกมั่นใจนะ เพราะว่าเราเห็นผลลัพธ์เกิดขึ้นกับน้องเราอยู่แล้วป๋าก็เลยคิดว่าไม่ลังเลใจแล้วก็ไม่มีความกังวลใจใดๆ มีแต่ความเฮ้ยอยากออกให้ทำเสร็จเร็วๆ จะได้ออกมาดูเด็ก
หลังจากที่ทำเสร็จแล้วทั้งสองข้างนะคะ หมอก็จะให้พี่เท็ดดี้ดูเปรียบเทียบเนาะว่าหมอทำการแก้ไขตรงไหนบ้างนะคะ ก็จะเห็นว่าตรงบริเวณใต้ตานะคะ ดูดีขึ้นใบหน้าที่ตกหรือว่าดูหย่อนคล้อยก็ดูยกกระชับขึ้น นะคะร่องแก้มก็ดูดีขึ้นนะคะ โดยรวมเนาะมุมปากก็ยกขึ้นด้วยนะคะ หลังจากเสร็จฟิลเลอร์นะคะ หมอก็จะใช้ตัว botulinum toxin ในการดูแลริ้วรอยนะคะ แล้วก็ยกกระชับผิวชั้นบนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มา
สวัสดีครับ
follow up ครบ 14 วันนะคะ ถามความรู้สึกส่วนตัวก่อนว่าหลังจากดูแลแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
มั่นใจมากขึ้น มั่นใจที่จะไปออกรายการหรือจะไปถ่ายอะไรพวกนี้โดยที่ไม่ต้องแต่งหน้า บางเทปนี่ไม่แต่งหน้าเลย
ดูนิดนึงนะคะ โอเค ตรงใต้ตาก็ถือว่า support ได้ดีเลยนะคะ ดูยกขึ้น เวลายิ้มก็ดูเป็นธรรมชาติดีนะคะ ผิวมีความยกสุดแล้วค่ะ อย่างเงี้ยเมื่อก่อนถ้าหมอขยับตรงเนี้ยจะขยับได้เยอะมากนะคะ แต่ตอนนี้ขยับไม่ค่อยไปแล้ว แต่ว่าผิวถูกตึงกระชับดีนะคะ
วันถัดมานี่ก็คือผมไปเล่นคอนเสิร์ตที่มุกดาหาร พี่เสกเขาเจอหน้าผมก็บอกอุ้ยพี่เท็ดดี้ทำไมหน้าเด็ก โอ้โห ย้อนกลับไปเป็น 14 ครั้งเลยนะเนี่ย ตามเพลงเขาเลย ก็รู้สึกดีใจนะ เฮ้ย หน้าเราเด็กลงเยอะเลย เหมือนกับว่า V Square เนี่ยเป็น Time Machine ให้เรา